จริงพูดตรงๆนะตอนแรกที่พี่คิงพูดว่า แบบถ้าล่าดูแล้วว่าไปแนะนำเพื่อนหรืออะไรตอนนั้นในหัวไม่คิดอะไรแบงค์คือแบบว่า ไม่ได้เหมือนมีแรงที่จะแบบฉันจะไปบอกต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูแล้วเหมือนเขาเรียกอะไรอะ อารมณ์เหมือนเรา
เหมือนได้ช่วยคนนะ
ใช่พอเหมือนเรามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราอยากจะแบบไปบอกให้คนที่เรารักคนที่กำลังมีทุกข์คนกำลังที่ยังหาทางออกไม่เจอก็เลยกิ๊กก็เลยถามพี่ผิงว่าถ้าเราจะไปชวนเพื่อนคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมาทริปมาทำเหมือนที่ซาร่าทำมาทำบุญดูดวงกับมาติตี้เนี่ย
อืม
มันต้องยังไงเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆอ่ะพูดตรงๆว่าทริป มันจะมี one day trip คือมาเช้ากลับเย็นก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาแต่ว่าการที่มารู้ คำตอบของชีวิตอนาคตละเอียดอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้มาบ่อย พี่แนะนำว่าจริงๆอ่ะก็คือควร2วัน1คืนมาเพราะอะไรรู้ไหม คือมันเป็นกฎของที่นี่ตรงที่ว่าการมาถึงประเทศเขามาเยือนบ้านเขาเราควรจะเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนประเทศพม่าเขานับถือก็จะมีเทพทันใจ พอลงเครื่องปุ๊บตั้งแต่เช้าพอพี่พามาเนี่ยพี่ให้ทุกท่านเนี่ยนั่งสายการบินคือเหมือนกับว่าเราให้นั่งแบบ แถวแบบแถวหน้าสุดเช็คอิน premium flex ไม่ต้องต่อคิวเพราะว่าเดี๋ยวจะตกเครื่องเอาเพราะว่าสนามบินดอนเมืองประเทศเปิดคนเยอะพี่ให้นั่งแบบที่นั่งที่ดีดูบริการดีรถดีโรงแรมดีนอนอย่างสุขสบาย5ดาว แต่พอเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ย กฎก็คือว่าเราควรจะไหว้เทพทันใจนะคะที่เป็นที่เคารพ ของพม่าแล้วก็พอเทพทันใจเสร็จเราก็ทานอาหารกลางวันแล้วก็ตอนบ่ายแล้วก็เช็คอินโรงแรมพักผ่อนอาบน้ำ2 ชั่วโมงนอนหลับก่อนพักผ่อนให้ร่างกายมีความสุขไม่เหนื่อยพอไม่เหนื่อยสัก5 โมงเย็นเราตื่นเราก็จะขึ้น ไปเจดีย์ชเวดากองเพราะว่าตรงนั้นน่ะเราจะทุกท่าน ทำบุญเปิดดวงไฟ ของชเวดากองเพื่อจะส่งเสริมเราใช่ไหมคะแล้วก็ ไหว้พระถ่ายรูปก็จะได้สองอารมณ์ตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินก็ได้เห็นหนึ่งแสงแล้วพอพระอาทิตย์ตกดินเปิดไฟก็จะเห็นอีกหนึ่งแสงก็จะเห็นว่าความสวยงามงดงามฟ้าเปลี่ยนสีเป็นยังไงเห็นดวงดาวเห็นดาวด้วยก็จะได้ถ่ายภาพแล้วก็ เหมือนกับว่าไหว้พระสวดมนต์ประจำวันเกิดแล้วก็ขอพรลานอธิษฐานแบบมีความสุขแล้วก็มาดินเนอร์ที่โรงแรมพอดินเนอร์ที่โรงแรมปุ๊บก็นอนสัก3-4 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมงเช้าทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็7 โมงครึ่งก็ออกจากโรงแรมเพื่อจะเข้ามาดูดวงในตอนเช้าเพราะว่าที่บ้านมาติตีเนี่ยกฎของการดูดวงจะไม่ดูตอนพระอาทิตย์ ขึ้นส่องในทางทิศอะไรสักอย่างก็คือหลังเที่ยงอะจะไม่ดูดวงเพราะฉะนั้นการรับคิวก็จะได้น้อยเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างเป็น private และคิวเนี่ย ท่านไม่ได้เปิดคิวบ่อยเพราะท่านไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพอะค่ะคือท่านอยู่เพื่อช่วยเหลือคนจริงๆเพราะบ้านท่านก็ฐานะดีอยู่แล้วเพราะคุณพ่อท่านก็เป็นถึงนายแบงค์แล้วลูกท่านก็เป็นดารา
สบายไหม
เป็นทริปที่ไม่ต้องเร่งรีบ เหมือนแบบมันมีแต่ความสุขอบอุ่นเนาะทั้งพี่ผิงดูแลดีนะแล้วก็ทุกคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนรถเอ่ยโรงแรมเอ่ยแบบ พนักงานทุกคนคือเป็นทริปที่รู้สึกว่าเป็นการทำบุญแบบใจเย็นและมีความสุขอะมันไม่ได้เหมือนแบบตรงนี้ต้องรีบตรงนั้นต้องไปตรงนี้ไม่ทันแบบมันเหมือนแบบมันได้รีแลกซ์แล้วก็เหมือนพอเราทุกข์อะแล้วเราได้มาปลดปล่อยเหมือนที่พี่ผิงบอกมาพลิกชีวิตก็อยากให้ทุกคนที่อยากให้มาจริงๆนะ ใครที่ทุกข์หาปัญหาชีวิตออกไม่เจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินธุรกิจอนาคตชีวิตความรักคือมันครบทุกอย่างอ่ะมันเหมือนอะไรที่มันแบบ เราแบบคาใจอ่ะกับตัวเองอ่ะมันเหมือน มันคือที่สุดแล้วอ่ะในการตอบโจทย์ของชีวิตจริงๆ guideline ของชีวิตจริงๆในทุกด้านเลยก็ใครสนใจเนาะอยากให้มาทริปกับพี่ผิงนะคะ
ก็จริงๆอะคนที่มาเรื่องเงินมันไม่ได้สำคัญสำหรับพี่อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆพี่ทำธุรกิจ หลายอย่างทุกคนรู้อยู่แล้วสำหรับชีวิตพี่เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มานะคือเราได้คือพี่เป็นคนชอบทำบุญชอบทำทานอยู่แล้วช่วยเหลือคน สิ่งที่พี่ทำตรงเนี้ยพี่เคยอธิษฐานจิตและคุยกับหมอดูมาที่ทีหมอดูอีกทีก่อนตายแล้วว่าก่อนท่านเสียชีวิตอะคือเขาให้พี่ช่วยเหลือคนให้พี่เป็นช่องทางทำคนที่ทุกข์ที่มีบุญสัมพันธ์มาส่งให้ท่านให้ท่านช่วยเหลือมากกว่า แล้วสิ่งที่น้องๆที่มากับพี่พี่ก็มีประสบการณ์ชีวิตเยอะแล้วเราได้แชร์กันในกลุ่มเราได้พูดคุยได้สอนน้องกลับไปไปมีชีวิตใหม่ คือเหมือนมาเขาเรียกว่ามาสอนมาเหมือนพี่น้องคุยกัน โดยที่เราก็มากันไม่กี่คนนะมันจะมาเยอะไม่ได้เพราะว่า เราก็ไม่ได้คนดูแลคนได้ขนาดนั้นนะแต่เราต้องการความอบอุ่นช่วยเหลือกันแล้วกลับไปก็ได้ใช้ชีวิตจริงๆแล้วก็ได้มีความสุขช่วงหนึ่งช่วงระยะหนึ่งที่ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแต่สามารถช่วยเหลือกันได้จริงแล้วก็จริงใจกันมากกว่าคือพี่ต้องการเส้นทางตรงเนี้ย ในการสร้างบุญมากกว่าพาคนมาดูดวงเจอความจริงที่มันพิสูจน์มาหลายสิบสิบปีแล้วว่ามันมีเป็นเรื่องจริงเรื่องเทวดาประจำตัวการทำดีได้ดีหรือว่าเป็นคนดีต่อสังคมอ่ะมันมีมนุษย์ไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นอย่างเงี้ยพี่ต้องการแบบนี้มากกว่าคือต้องการช่วยเหลือคนมากกว่าไม่ใช่เรื่องเงินค่ะ